เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เขาบอกว่ารอให้แดดแรงๆหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ลมตอม่อจะเยอะว่าอย่างนั้น ภาษานักบินร่มร่อนนะครับ ลมตอม่อก็หมายถึงลักษณะไปแบบนั้นครับ แล้วมันก็จะกระตุกขึ้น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 ในลักษณะนี้ ซ้ายได้ ออกด่านซ้ายแล้วก็ <coughs> เลี้ยวลงทางหล่มเก่าออกมาเส้นเนี้ย Goodbye ข้างหน้ามีลานกางเต็นท์อยู่ตรงจุดชมวิวข้างหน้านู่นอีก8 โล นี่คนเนี้ยเขาพิถีพิถัน ตั้งให้ร่มให้สมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยไป
เก่งมากเลยอะ ไวมาก
นะ
มันแค่เป็นกฎเฉยๆ
เสียวเลย
ทาง มันแค่เป็นกฎของเขาเฉยๆ
ครับก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาผ่านไปผ่านมา มายืนชมนะครับ ที่สนามร่มร่อน ถนนสันหลังมังกร ภูทับเบิกนาสะอุ้งครับ วันนี้นักบินก็กว่า 30 คนนะครับ
ไม่ดีเหมือนกัน เลยกูกับ
ร่มช่วย เวลามีปัญหาพับมาก็จะดึงร่มนี้โยนออกไป คนแก่เนี่ยเก่งมาก
ไปไวอ่ะ เออเขาไวมากเลย
ไม่มีหูด้วยร่มเนี้ย ต้องรอจังหวะมีจังหวะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไป
เนี่ยผู้หญิงนะ
ยังนิ่งยังนิ่ง
ผู้หญิงนะเจนนี่
เอาขาใส่ฟื้น แล้วก็นั่ง
ขอเป็น
ดึงลุงดึงดึงดึงเอาเลยลุง
เดี๋ยวเขาก็คงขึ้น นี่หน้าเนี่ยที่ว่านั่นแหละเนี่ยเขาไปลงแน่เลย
ก็จะตั้งก่อนตั้งก่อน ไม่ได้ลุง
ไกลไหมครับกว่ามันจะไปลง สุดเลยอะครับ
อีกประมาณ14 โลครับ ลุงลุง ลมไม่สมบูรณ์ลุง
ยังกลางไม่ดียังกลางไม่ดียังกลางไม่ดี
stop